สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้พี่สาวตุ้มจะพาเพื่อนๆขึ้นเขา ไปชมหิมะกับพี่สาวตุ้มนะคะ เขาที่มีหิมะขาวๆในภาพนั่นแหละค่ะ คือจุดหมายปลายทางที่พี่สาวตุ้มจะพาเพื่อนๆทุกคนไปนะคะ ระหว่างทางก็ชมวิวหิมะขาวๆไปพร้อมๆกับพี่สาวตุ้มนะคะ ขณะนี้พี่สาวตุ้มอยู่บนรถไฟนะคะ หิมะตรงนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ฝนตกลงมาชะเอาหิมะไหลลงไปในลำธารนะคะ เป็นน้ำไหลลงไปในลำธารนะคะ ตามทางรถไฟก็จะมีทางรถยนต์ควบคู่กันไปนะคะ หนทางที่คดเคี้ยว ก็ทำให้หวาดเสียวนะคะ ตื่นเต้นหวาดเสียว ตื่นตาตื่นใจด้วยนะคะ แล้วก็มีหุบมีเหว รถไฟสีแดงๆข้างหน้านั้นคือเป็นรถไฟคันเดียวกันกับที่พี่สาวตุ้มกำลังนั่งอยู่นะคะ แต่พี่สาวตุ้มอยู่หลังๆ โบกี้ข้างหน้าเขาก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ใครที่นั่งรถไฟโบกี้ด้านหน้าก็จะถึงก่อน พี่สาวตุ้มมาถึงตามหลังไม่เป็นไรนะคะ ทริปนี้เป็นการเดินทางคนเดียวนะคะ พี่สาวตุ้มไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ว่าจะมีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อน พี่สาวตุ้มไปของพี่สาวตุ้มได้เรื่อยๆ ค่ำไหนนอนนั่นไม่ใช่นะ พี่สาวตุ้มก็จะจองโรงแรมนะ นอนคนเดียวพี่สาวตุ้มก็นอน กลัวผีไหม กลัว ถ้าเป็นโรงแรมสไตล์ชาเล่ พี่สาวตุ้มจะกลัวผี แต่ถ้าเป็นโรงแรมสมัยใหม่ มันก็ไม่มีความน่ากลัวนะ แล้วแต่ทีเนี้ยพี่สาวตุ้มชอบที่จะพักโรงแรมที่เป็นโรงแรมไม้ เป็นของเก่านะ ลำธารน้ำก็จะใสเขียวนะคะ พูดถึงเรื่องผีในโรงแรมนะ พี่สาวตุ้ม <laughs> มีเซนส์เจอบ่อย แม้กระทั่งไปทำงานโรงงานยา พี่สาวตุ้มก็ยังเจอผีเลยอ่ะไม่ต้องพูดเรื่องผี ตอนนี้เรามาชมหิมะบนเขากันนะคะ พี่สาวตุ้มนั่งรถไฟขึ้นมาบนเขาเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระเช้านะ ภาพที่อยู่นี้พี่สาวตุ้มอยู่บนกระเช้า แต่ว่าไม่ได้ถ่ายกระเช้าให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพราะว่ามีคนอื่นด้วยมันไม่สะดวกนะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย พี่สาวตุ้มใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ลงจากกระเช้าแล้วก็ชมหิมะนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พี่สาวตุ้มจะนำภาพสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆแค่4 นาทีกว่าๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้พี่สาวตุ้มด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าจะมีความสวยงามของหิมะมาให้เพื่อนๆได้ชม สวัสดีและขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สาวตุ้มบ้านตำแยค่ะ